สวัสดีจ้า แล้วก็เข้ากับสำหรับผม
จุกน้อย
เรื่องแล้วก็ จะพูดมาเลยกันที่ตัวป้า
เขามีแต่บรึ เกี่ยวความ
เอากินกับเฮีย
กินแบบเฮียเฮีย
เฮีย เฮีย
ต้องม้วนลิ้นด้วยเฮีย
ต้องแบบ ใช่เพราะมีเราเรือกรันนะจ๊ะเพื่อความปังปุเร
ปุริเย ให้เข้ากับ
สูตรซุกี้พรีเมียมของเราต้องทำยังไงรสดี
มันจะอร่อยนะโอ้ยตายแล้ว
แข็งโป๊ก เป็นแบบ รสดีพันปี
ตายคือฟาดหัวคนคือแตกเลยนะ แต่ประเด็นคือมันไม่ออก
หน่อยสักหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่มีความหอมของน้ำซุป ตีให้แตกเพื่อให้น้ำซุปเกิดความมีtexture ขึ้นมา
น่ามีความหนัว
อันนี้ไม่ใช่ทำไข่ดาวน้ำนะ โอ้ย
เยิ้มเลย
เสร็จแล้วปุ๊บอย่างนั้นแหละ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเฮียชอบกินแบบเป็นเขาเรียกว่าไงนะน้ำซุปไข่
น้ำซุปไข่เฮียชอบกินไข่เหรอ
คาวไหมเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะ
ไม่น่าคาวเป็นสูตรของหนูเตยก็คือเราจะเอาไข่ลงไปกับหมูเพื่อที่จะให้ไข่เนี่ยเกาะที่หมู แล้วไข่ก็จะ แล้วหมูก็จะนุ่มขึ้น
คิดว่ามีคนกลายร่าง
เอาหมูนุ่มที่สุดในสามโลก
จมหายลงไปเลยอ่ะบาปบุญอ่ะ
ปะบุญคุณโทษ
โอ้ ตายแล้ว
ตอนนี้ก็คือเราอยู่ใน โรงนาสีโรงสีข้าวนะ
ใช่เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเด้อ
เป็นเครื่องดูดควันนะ โอ้โห
โอ้ย
ความหมูนุ่มอ่ะโอ้
โอ
้
ย
ย
แงนขึ้นไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกค่ะ
เห็นเป็นตกขาว
โอ้ยตายแล้ว มีปัญหาก็โพรงมดลูกเหรอ มีปัญหาโพรงมดลูกเหรอตกขาวเนี่ย
กิน ของสูตรน้องเตยซึ่งตอนนี้ไม่สามารถจะปั้นเป็นตัวได้แล้วใช่
ตั้งเป็นก้อนได้แล้วเพราะว่าไข่เยอะไป
โอ้ my gosh my gosh
ความจริงน่าจะใช้ช้อนนะน่าจะ work กว่า
การเอาเต้าหู้ลงไปด้วย
อย่าบี้เต้าหู้ thailand เลยชอบ
ว้าว
ไก่ที่สี่ที่เหลือ
A few moments later.
เราจะลงไปละลายให้เป็นน้ำซุปหมู เหมือนต้ม
อีหยังวะเนี่ย
อย่าหาทำแต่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  ไม่ใช่น้องไก่ก็ต้องลงไปด้วยน้องไก่น้องไก่
อย่าพูดถึงชื่อนี้ได้ไหมอ่ะ
ผัวเก่า
โอ้ ผัวเก่าชื่อไก่
ถ้าใครไม่รู้นะผัวเก่าพี่เตยก็คืออยู่ที่ฝรั่งเศสนะจ๊ะ ชื่อไก่
อันนี้ไม่ออกอากาศใช่ไหม
ออก
โอ้ยตายละ
แต่คือผัวเก่าก็คือผัวเก่าเพราะตอนนี้ต้องการผัวใหม่
Welcome จ้า
Welcome จาดอ
Welcome จะดอจ้า ไม่ใช่น้ำหอมแต่อย่างใดกระดอจ้า โอเค
โอ้โห ดูดิ ดูความพรีเมียม หมูสามกษัตริย์
ใช่
และนี่ สูตรน้ำจิ้มแม่มณีวันแม่ของเฮียเองนะจ๊ะ เราจะเอาลงไป โอ้พิวร่า เราจะเอาลงไปเพื่อที่จะให้น้ำมันเป็นอะไรนะ
นัว
คลุกคลิกนวลคลุกคลิกนัวคลุกคลิก
ใช่คลุกคลิกแล้วก็มีความแบบรสชาติของ
เป็นสูตรของที่ไหน
เป็นสูตรของเลยอายุของน้ำจิ้มเนี่ย
จิ้มเหรอ แม่เอามาให้ประมาณน่าจะ2 เดือนได้แล้วอะ
เราจะมารู้กัน
ว่าวันนี้จะกินได้ไหม
ใช่
นี่มึง
อืม
โอ้โห พร้อมแล้วอะตอนเนี้ย
พร้อมทิ้งอ่ะจริงๆ
โอ้โอ้โอ้ ง่าวเนาะ
ได้นะ
โอ้ได้
มันได้นะ
เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เฮียและเตยก็ได้ทำเป็นซุกี้พรีเมียมสุดพรีเมียม
สุกี้ สูตร ใช่โดยใช้น้ำจิ้มเต้าหู้เยี่ย
ใช่ ทำไมต้องหูยี่อย่างเงี้ยนะ
เต้าหู้เยี่ย
เดี๋ยวเราให้ดูว่า
แขนสั่นเลยอ่ะแขนสั่น
มันหนักมาก กินกี่คนถาม นี่ดูหมูซะก่อนดูหมูซะก่อน
คืออยากให้เห็นท่ายก เราจะขาดไม่ได้เลย
ก็คือ
น้ำจิ้มสุกี้
ของคุณแม่มณีวัน
ของคุณแม่มณีวันของเฮีย
ใช่แม่ของเฮียเนี่ยขายกับข้าวมาก่อนและน้ำจิ้มซุกี้นี่ถือว่าอร่อยหนึ่งติดหนึ่งเลยอันดับ10ของโลก
ที่เขาไม่ขายที่เขาไม่มีใครสั่ง
ที่ไม่มีคนขายใครจะได้กินนี่คือบอกเลยว่าเป็นบุญเป็นบุญ
เป็นบุญ
เป็นบุญปากบุญลิ้นคือสูตรโบราณน้ำจิ้มแบบ
เป็น เต้าหู้เลย
เต้าหู้ยี้ หากินยากนะหลายคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าเฮียเนี่ยก็ไม่ชอบเผา
โอ้โหดีดเข้าตา
ตู้ เต้าหู้ยี้เหมือนกันแต่ว่าแม่เนี่ยทำออกมาได้แบบลงตัวและอร่อยมาก
เตยชอบเต้าหู้ยี้ เตยว่าหาคนทำเต้าหู้ยี้อร่อยอร่อยน้อยนะ
อ่ะเชิญได้ชิม
ขอบคุณค่ะ
เอาช้อน
อย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวมีน้ำจิ้มอีกอันนึงให้เทสด้วยเทสลาโอ้
ลองได้ไหม
ไม่ได้ดิมันน่าเกลียดเดี๋ยวเด็กทำตาม
อ๋อ
เป็นเพื่อ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะ
ใช่เพื่อสังคมจริงๆอ่ะเชิญอ่ะมาชิมชน
อ๋อ โอเค
2 เดือนแล้วไม่รู้ว่ามันยังใช้การได้อยู่หรือเปล่า
ใช้การได้ดี
ใช่
ใช้การได้ดีมาก
เป็นยังไงบ้าง
มีความเป็นเต้าหู้ยี้
<laughs> เทียบกับเจ้าทุกเจ้า
ชอบ หนูชอบอาหารที่คุณแม่มณีทำอยู่แล้ว
อาจจะแบบคุณแม่อาจจะทำออกหวานไปนิดนึง
แต่เตยกินแต่กินหวาน 10ไม่หัก
โอ้โห
โอ้โห อวยมาก
อาเฮียเนี่ยให้9อ่ะอาจจะแบบวันนี้แม่ทำหวานไปหน่อยแต่ว่า
แม่หักค่าขนมแล้วนะ
เหรอ ก็ได้แม่เป็น10ก็ได้ <laughs> เพราะว่าเคยทำขายอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่สงสารแม่ไงอยากให้แม่อยู่สบาย
เพราะว่าไม่มีใครซื้อเหรอ
<laughs> มีดอยู่ไหนเป็นหนึ่งสูตรน้ำจิ้มเดี๋ยวจะบอกวิธีว่าเพราะว่าเฮียเนี่ยช่วยแม่ทำจะบอกวิธีได้ว่าเขาทำแบบไหนไม่รู้ว่าถ้าใครรู้ว่าสูตรเนี้ยเขาเรียกว่าสูตรอะไรเป็นสูตรเต้าหู้จี้เนี่ย
ฮูจี
เป็นสูตรไหหลำหำไหลเป็นสูตรเต้าเจี้ยวหลนหรือเป็นแบบนั้นนะ
หล่นเต้าเจี้ยว
คนละเรื่องนะคนละเรื่อง
<laughs> หม้อนี้เนี่ย
และนี่ อีกน้ำจิ้มหนึ่ง
ซึ่งหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปปะ
ที่ แม่ก็ทำ ไม่
อันสูตรอะไร
แม่ใช้การ mix and ไม่ match ใช่แต่ทำให้ทุกคนเนี่ยชอบในน้ำจิ้มนี้คือเอาไปใช้ในการกินกับหมูกระทะได้
ไม่แม่ จีเนียสค่ะแม่
ใช่แต่ก็บางคนก็ชอบกินกับซุกี้เพราะว่าไม่ชอบเต้าหู้ยี้
แต่เต้าหู้จี้นี่อร่อยคือเตยอะขอแบบขอเต้าหู้จี้เลยอะ
เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่านะเป็นเหมือนซอสน้ำจิ้มไก่นิดนึง
โอ
ก็ออกหวานแต่ว่ามีความหอมของงาแล้วก็มีความหอมของ
้
ฝีมือแม่
ใช่แล้วก็มีความอร่อยของ
โอ้ยคิดถึงแม่เลย คิดถึงคิดถึง
ผงชูรส ลองพริกเข้าตาเหรอเมื่อกี้หรืออะไร
จริงเป็นคนดราม่าปกติเป็นคนดราม่าโอ้โหกินไม่ถูก ไม่เคยกินฝีมือของแม่เฮียได้ลองตาพิสูจน์สองน้ำจิ้มนี้ว่าจะชอบ
ใครบอกว่าเตยไม่เคยกินฝีมือของแม่เฮีย ตอนนี้เฮียทำน้ำจิ้มสุกี้ขาย
เฮ้ย
น้องเตยก็ซื้อมาไว้ที่บ้าน
โอ้ my gosh
แต่ไม่เคยกิน
แต่มันโอ้โห ต้องหลุดด่ากันเลยทีเดียวนุ่มหมูเด้งแล้วก็เต้าหู้โอ้โหแบบ
อยาก ลองชิม น้ำจิ้มสูตรประยุกต์หน่อยนะ
เนี่ยหมูทั้งนั้นน่ะ เต้าหู้ที่ปอกมาด้วยเอง
ทางก็ไม่สู้
โอ้โห
สูตรนี้คือ
แหลมพรหมเทพก็ไม่สู้
แหล่งพรหมเทพนี่คือแหล่งท่องเที่ยวเหรอ
เอามา เป็นน้ำจิ้มที่มิกซ์ออกมาแล้วแบบมีการทำปรุงรสอีกนิดนึงอ่ะแล้วก็แบบเผา
ชอบ ที่มีงาแบบชัดเจนอะตัวงาชัดเจนมากคือได้เคี้ยวด้วย
เพราะว่าแม่คั่วเองเลย อุ้ยน้ำจิ้มกินหมดไปเนี่ย
เรากินน้ำจิ้มเล่นได้นะ
อะไรที่โดนน้ำลายแล้วเอาลงไปในพวกเนี้ยแม่สอนไว้ว่ามันจะบูดนะ
บูดนะ ใช่คือเราต้องกินให้หมดภายใน
ถูก
วันเนี้ย ดีนะดีเลยแหละ
ใส่นี่คำหนึ่งแล้วกินเข้าไปได้เลยอ่ะคือไม่เค็มมาก
ใช่เตยเป็นคนชอบกินสุกี้แบบ น้ำจิ้มเยอะๆไม่ต้องห่วงน้ำจิ้มอ่ะ
MJ ก็ MJ เหอะ หมูดีเนาะ นะ
ไม่หักเลยแม่
แม่สิบอกแม่ในคลิปเลย
แม่มณีคะไม่หักเลย
แม่นี่ แม่ดูนะทุกคลิป
ชอบน้ำจิ้มคุณแม่มากค่ะ
ทำขายไหม
ใช่ทำขายน่าจะดีนะเฮีย
ไว้เฮียดังก่อน เขียนไว้แล้วแม่ได้สลักไว้บนหินเรียบร้อยแล้ว
ว่า
สูตรน้ำจิ้มอ่ะ
ดีอันนี้ดีทำขายได้เลยช่วงโควิดเนี่ยอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรซื้อน้ำจิ้มเฮียมากินเล่น อวยไม่ไหว ไส้แตกแหกไส้ฉีกมาก ไม่ไหว
เราจะต้องพบแพทย์
อาจจะต้องพบแพทย์
แล้วน้ำจิ้มเนี่ยอยู่ในตู้เย็นมามากกว่า2 เดือน
ยังสามารถ
ไม่มีความแบบตุยตุย ตุยตุยไม่มีเลย
A few moment later ห้องน้ำมีห้องเดียว
ถูก ผสมกันได้เลย
วิดีอันนี้ดีจริง
กินไปมีแต่คงแต่ไข่แต่หมู
เขามีเดอะพืช
ว่าไม่ได้พืชอะเข้านะโฆษณาแต่พืชแต่ภาพเนี่ย
แต่ภาพก็มามีแต่ภาพก็แค่ชื่อถนนนั่นแหละ
จริงๆเฮียชอบที่แม่ทำออกเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด
เราชอบให้แม่ทำติดหวานนิดนึงแต่เป็นคนกินหวานเอ๊ะสรุปแม่ทำ
ไม่แกก็ติดหวานนิดนึงแต่นี่แกหวานไปไงก็เลยแบบเนี่ยหักแกเนี่ย
ไม่หักแต่ชอบแล้วสิบอะ ถ้าแม่ไม่รู้จะเอามรดกไปไว้ที่ไหนแม่ก็เอามาให้เกยเพราะว่าเฮียมันหักน้ำจิ้มสุกี้แม่
อีเตยหั่นผักยังไม่เป็นเลย อย่าฝันว่าจะไปทำไอ้นี่อาบได้แต่น้ำหมาเท่านั้นแหละ
เกี่ยวอะไรกันเหรอ
หมดอะหมด แรง
เราลืมเทน้ำปะ
เทน้ำอะไร
น้ำมันลม
เคล็ดลับนิดนึงว่าที่มันเข้มข้นแล้วก็อร่อยแบบนี้เพราะว่ามันจะมีเนื้อของเต้าหู้ยี้อยู่ใช่ป่ะเอาเนื้อมาปั่นกับไข่ เตยจะไม่รู้
ไม่รู้
อ๋อก็ก็โอเค
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
แบบน้ำตาลเกลือต้องใส่เกลือนะใส่น้ำปลาน้ำโอ้ไม่ใช่
น้ำปลาร้าด้วยเหรอ
น้ำปลาไม่ได้นะ สูตรนี้เนี่ยไม่ใส่วัตถุกันเสียเลย เพราะมันมีอยู่ในเต้าหู้ยี้แล้ว แซ่บปราศจากวัตถุกันเสีย
และที่ขาดไม่ได้คือผงชูรสประมาณ1 กิโลใช่เหรอ
ก็จะมีบ้างประมาณครึ่งซอง เก็บผมเก็บผม
<laughs>
เก็บผม อะไรแต่ว่าทุกคนไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะได้กินเพราะว่าเราไม่ขายไง
อันนี้ดี
แชร์เยอะๆดิดังแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำจิ้มมาขาย จะไม่ให้แม่ได้อยู่สบายแล้วอะ ต้องหาเงินช่วยกัน
ให้แม่ลำบาก
อ๋อแม่ลำบาก เร็วเนาะลูกเร็ว
ดีเลยอ่ะนะ
ไก่ฉีกก็ดีนะ โอ้ย หอยเปียกหอยระวังหอยแสบอ่ะ
อ้าวช้อนจะไปไหนแล้ววะ
ชน
นี่เอ๊ะ
เอาให้มันสุดเอาให้มันสุด
เรา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
กินแบบเฮียเฮียเฮียเปิดช่องใหม่กินแบบเฮีย ไป โอ้โห
ดีนะ
ดีนะดี
ดี
ที่เฮียชอบกินเนี่ย คือกินกับ ถั่วงอกสดใช่เราไปซื้อมาวันนี้แล้วมันไม่มี
ไม่มีเลยไม่เคย กินยังไม่เคยกิน
วันนี้เตยไม่ได้ลองของอร่อย
แต่เลยเป็นคนไม่มีปัญหากับถั่วงอกแต่ถั่วงอกเนี่ยส่วนใหญ่บางคน sensitive นะมันเป็นของที่ทุกคน sensitive แอลกอฮอล์อยู่ไหนแอลกอฮอล์ มันเป็นของที่คน sensitive อะ
ใช่หลายคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ถ้าใครชอบกินถั่วงอกเนี่ยกินกับน้ำจิ้มแม่มณีวันเนี่ยก็คือแบบ
ดี
เขาขอ
ดีจริงไหมแบบไม่ได้แบบ
ไม่ปิงปังเลยคือเด็กอาจจะเด็กจะชอบนะ
เด็กไหนคะ
เด็ก เฮียชอบนี้มากกว่า
ไม่ได้เอาใจแม่เนี่ย แต่แม่ทำอร่อยจริง
ข้นมาก เข้มข้นรสชาติทั้งน้ำซุปทั้งอะไรทำเองแบบพรีเมียม
ซึ่งเวลากินแบบสุกี้เนี่ยของโปรดของเตยก็คือเต้าหู้ ปลา
เป็นไงเต้าหู้ปลายี่ห้อนี้ยี่ห้อมิกกี้เมาส์โอ้
อร่อยตรงเศษหมูแล้วนี่แหละ โห
ดี
ดี
แม่บอกว่าปุ๊บจึงไร
กินไม่ให้ค่าน้ำจิ้มแม่เลยอ่ะ
ดีสิแม่ดูดี โอ้โห ใช่กิ
ทำเป็นเล่นหมดนะเนี่ย
นแบบเพียหมด
หมดเฉย
งงไหมล่ะถ้ามันไม่อร่อยอ่ะไม่หมดหรอก
งงเด้อ
เตยกระเพาะเท่าลูกหมานี่เอง อะไร
อะไรอื้อหืออยู่น่ะ อื้อหือ
ดูหมูนุ่ม
โอ้โหความเด้งของมัน
เด้งเอง
เด้งเอง
เด้งเอง ต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอ อุ้ย เดี๋ยวไปนั่งกินต่อแบบชิวๆนะจ๊ะ ยั่วมาพอสมควรละ
ใช่ ขอเคลียร์ก่อนนะปะ
โอ้โอเคก่อนที่จะปิด สูตรสุกี้น้ำจิ้มโบราณ
เต้าหู้เยี่ย
เชี่ย
สุดเมืองเลย
หากินไม่ได้ที่ไหนที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ที่
กินเชียร์
กินแบบ
เฮียเฮีย
here here
ตอแหลสุดๆ
เทปหน้าเฮียจะพาไปกินอะไรแน่
ไม่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับการรีวิวแอปเปิล
แต่ไม่ใช่สายผลไม้แต่บอกเลยลิ้นคนเรามันจะสามารถแยกได้หรอ
ได้แยกได้หมดเราจะรู้ว่าไหนขนไม่มีขน อ๋ออะไรแล้วไม่เกี่ยว
นี่ แอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลเนาะแอปเปิลแหละอย่างเงี้ย
โอเค ลาไปก่อนนะจ๊ะเราไว้เจอกันคลิปหน้ากับ Apple
แอปเปิล
ใช่ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่มณีวันด้วย ต้องยิ้มยิ้ม ยิ้มปลอม
ปลอม มีใครปลอมกว่านี้ไหมคะ